คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย456 นะคะ สำหรับในคลิปนี้มีนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยท่านผู้ชม สูตรที่แอดจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นสูตรของเลขหลักร้อยนะจ๊ะ ก็ใครท่านไหนที่ชื่นชอบเลขหลักร้อยสามารถ นำไปคำนวณต่อได้เลยสำหรับสูตรนี้ให้ไป2สูตรนะจ๊ะท่านผู้ชม2สูตร สูตรแรกมี5เลขสูตร2มี5เลขนำมาจับคู่กันตัวไหนเหมือนกัน เราจะเก็บไว้ตัวไหนไม่เหมือนเราตัดทิ้งนะคะ แล้วก็สำหรับสูตรนี้เนี่ยจะเป็นของงวด ประจำวันที่1พฤศจิกายน 2568 นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะคะ สำหรับตัวอย่างนะเดี๋ยวมินจะยกตัวอย่างให้1งวดนะคะ สูตรเลขหลักร้อยนะจ๊ะเขียนไว้ก่อนเลย หลักร้อยนะคะ ในสูตรนี้แบ่งกระดาษออกเป็น3ส่วน2ส่วนนะ2ส่วน แบบนี้ แล้วเราก็จะ เขียนเลขคงที่ก่อนนะจ๊ะ เลขคงที่ของสูตรแรกมีบวก1มี4เลขนะจ๊ะบวก1บวก1แล้วก็บวก2นะคะอันนี้จะเป็น เลขของสูตรแรกต่อไปเราจะเขียนด้านล่างด้วยนะคะ บวก1บวก1บวก1บวก2 สำหรับสูตรที่2เป็น สูตรนี้มีเลขคงที่อยู่4เลขเหมือนกัน มีบวก1บวก2บวก2บวก3บวก1บวก2บวก2และบวก3นะ4เลขจะไม่เหมือนกับสูตรแรกนะคล้ายๆกันสำหรับเลขนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูผลกันนะคะว่าตัวไหน ทำยังไงนะคะในสูตรนี้ เราจะเริ่ม สูตรแรกก่อน สูตรแรกให้นำ เลขของ1ตุลา68เป็นตัวตั้งบนออก9 7 8ล่าง7 7เรามาทำสูตรแรกกันก่อนสำหรับสูตรแรกให้นำหลัก ร้อยบวก10บนบวก10บนนำผลลัพธ์ที่ได้ ไปเป็นเลขเด่นหรือว่าเลขหลักร้อยตัวแรกนะคะ นำเลขหลักร้อยตัวแรกไปบวกกับเลขคงที่ของเราตามที่เห็นนี้ คือบวก1บวก1บวก1บวก2ตามลำดับ เราดึงเลข9มาก่อนนะคะ บวกเลข7บวกเลข7นะคะ9บวก7บวก7 7 7เป็น14บวกกับเลข9นะคะ เป็น23ตัวแรก ก็คือเลข3นำ3บวก1เท่ากับเลข4สรุปแล้วนะคะตัวเลข4คือตัวที่2ต่อไปนำ4บวก1นะคะ4บวก1เท่ากับเลข5วงเลข5ไว้ค่ะ ต่อด้วยนำ5บวก1 5กับ1เป็น6วง6นะคะ ต่อด้วยนำ6บวก2 6บวก2เป็น8 สรุปแล้วสูตรแรกของเราได้3 4 5 6 8พักสูตรแรกไว้ก่อนไปทำสูตร2กันต่อนะจ๊ะ สำหรับสูตรที่2ให้นำหลักร้อยบวก10บนบวก10บนเหมือนกันแล้วก็นำผลลัพธ์ที่ได้บวกเลขคงที่นะจ๊ะ ร้อยคือ9 10บนคือ7บวก7 9บวก7บวก7ได้23เฉพาะเลข3นะจ๊ะ ต่อไปให้นำ3ที่ได้บวก1 3บวก1เป็น4วง4เอา4บวกกับเลข2 4บวก2เป็น6วง6 6บวก2 6บวก2เป็น8วง8เอา8บวก3นะคะ เอาเฉพาะเลข1ที่เป็นหลัก หน่วยเท่านั้นตัวนี้ก็พอ สรุปแล้ว2สูตรนี้จะได้เลขออกมานะคะ สูตรแรกมี3 4 5 6 8สูตรที่2มี3 4 6 8 1ทั้ง2สูตรนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าตัวไหนที่มันเหมือนกันบ้างนะผู้ชม สำหรับตัวที่เหมือนกันนะคะ จะมี เลข3เลข4ต่อไป เลข6นะคะนี่เหมือนกันเลย และอีกตัวหนึ่งที่เหมือนกันก็คือ เลข8ค่ะนี่ค่ะ สรุปแล้วในสูตรนี้ก็จะเหลือ3 4 6 8 3 4 6 8นะ มาดูผลกันนะคะ16ตุลาคม68บน696ล่าง61 เลขหลักร้อยออกเลข6ในสูตรแรก สูตรแรกของเราก็มี6นะคะตัวนี้ สูตรที่2ของเราก็มี6เช่นกันตัวนี้ ทั้ง2สูตรนะคะ เป็นสูตรหลักร้อยทั้ง2สูตรเลย ใครชอบสูตรหลักอื่นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้นะคะ ต่อไปเราจะมาหาเลขของงวด1พฤศจิกายน68กัน สูตรเลขหลักร้อยนะจ๊ะ ก็จะมีอยู่2สูตรแล้วก็จะตั้งเอาไว้2สูตรเลย สูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณในงวด1พฤศจิกายน2568แต่ว่าเป็นสูตร1ก่อนนะคะ ขยับขึ้นมาด้านบนค่ะ ก็ในงวดนี้เอา16ตุลาคม68เป็นตัวตั้งบน696ล่าง61ทำตามสูตรเลยนะคะนำหลักร้อยบวก10บนบวก10บนนะคะ อันนี้สูตรแรก นำ6มาตั้ง ตามด้วยเลข9บวกกับ9 6บวก9บวก9นะคะ9 9เป็น18 18กับเลข6รวมกันเป็น24สรุปเอาเฉพาะเลข4ตัวเดียวนะคะแล้วก็วงเลข4ไว้ ต่อไปนำ4บวกกับเลข1 4บวก1เป็นเลข5นะคะ เอา5บวก1 5บวก1เป็น6วง6 6บวก1เป็น7วง7 7บวก2เป็น9วง9 สรุปแล้วสูตรแรกของเรานะจ๊ะสำหรับสูตรแรกนั้นได้4 5 6 7 9นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะ นำเลขที่ได้ที่เราคำนวณได้แบบนี้นะคะ ไปสรุปตรงนี้ก่อน สูตรที่1นะคะ มีเลข4มีเลข5มีเลข6เลข7และอีกตัวเป็นเลข9นะ มี4มี5มี6มี7แล้วก็มีเลข9ต่อไป ขยับขึ้นมาด้านบนก่อน สูตรที่2ในสูตรนี้ก็คล้ายๆกับสูตรแรกนะคะ จะแตกต่างกันออกไปก็คือเลขคงที่แค่นั้นเอง ทีนี้เราจะมาคำนวณไปพร้อมกันให้นำหลักร้อยมาตั้ง บวกกับ10บนบวกกับ10บนคือ9และ9 6บวก9บวก9 9 9เป็นเท่าไหร่คะ18 18บวกเลข6เป็น24ไปเฉพาะเลข4ก็พอนะคะสำหรับ เลขด้านหน้าเลข2นี่ไม่เอานะเอา4 4บวก1เท่ากับเลข5 5บวก2เป็นเลข7วง7นะคะ7บวก2ค่ะ7บวก2เท่ากับ9วงเลข9นะจ๊ะ เอา9บวกกับเลข3ต่อ เป็น12วง2 1ไม่เอา ตัด ทีนี้เราก็จะได้เลขที่เป็น สูตรที่2มาแล้วได้4 5 7 9 2นำเลขที่ได้นะคะไปสรุปด้านล่าง สูตรที่2นะคะ มีเลข4มีเลข5มีเลข7มีเลข9มีเลข2 ทีนี้เราก็จะย่อส่วนนิดนึงนะคะ ในสูตรนี้ค่ะ1พฤศจิกายน 2568 สูตรเลขหลักร้อยของเราสูตรแรกได้4 5 6 7 9สำหรับสูตรที่2นะคะได้4 5 7 9 2สำหรับทั้ง2สูตรนี้เราจะนำมา จับคู่กันตัวไหนเหมือนเราเก็บไว้ตัวไหนไม่เหมือนเราตัดทิ้งนะคะ สำหรับ1พฤศจิกายนนะคะสูตรแรกมี4สูตรที่2ของเรามีเลข4เช่นกันอันนี้เหมือนกันเราตีกรอบเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ตีกรอบทั้ง2สูตรเลยนะคะ ต่อไปนะคะสูตรแรกของเรามีเลข5ค่ะ สำหรับสูตรที่2มี5เช่นกันตรงกันแบบนี้ก็ตีกรอบเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะ ต่อไปเป็นเลข6สูตรที่2มีไหมเอ่ย ไม่มีตัดก่อน ต่อไปเป็นเลข7สูตรที่2มี7ด้วยอันนี้เหมือนกันนะคะ ต่อไปมีเลข9นะคะเลข9เหมือนกันเลยนะทั้ง2สูตรนี้มีเลข9เหมือนกันนะคะ ตีกรอบสูตรแรกเอาไว้ก่อน แล้วก็ต่อด้วยสูตรที่2นะจ๊ะ นี่เราก็ได้ เลขที่เราต้องการออกมาแล้วสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อยนะคะสรุปแล้วเนาะ สูตรแรกจะได้ที่ตรงกับสูตรที่2คือ4แล้วก็ต่อไปเป็นเลข5ที่ตรงกันนะคะ ต่อไปก็คือเลข7นะแล้วก็ตัวสุดท้ายของเราประจำงวดนี้คือเลข9 4 5 7 9 4 5 7 9ทั้ง2สูตรเลยนะคะเป็นสูตรของ1พฤศจิกายน 2568 หลักร้อยเท่านั้น หลักร้อยคือตัวไหนตัวนี้นะ ตัวด้านหน้า ของ3ตัวท้ายรางวัลที่1ถ้าใครชอบสูตรของหลัก10 หรือว่าสูตรของหลักหน่วยบน หรือจะเป็นหลัก 10 ล่าง หลักหน่วยล่างแบบนี้นะคะ แบบตรงๆอะนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้ แอดมินก็จะนำสูตรมาแบ่งปันแบบนี้นะ จะเป็น 2 สูตรหรือว่า 3 สูตรนะคะ ก็ต้องดูอีกสูตรอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็จะนำมาตัดแล้วก็เหลือน้อยชุดลงแบบนี้นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการคำนวณของหลักร้อยเท่านั้น ถ้าใครชอบเลขเด่น ชอบเลขดับ ชอบเลข เลขวิ่งเนี่ย เลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งก็โอเคนะ จะเป็นเลขวิ่ง 2 เลขนะคะ บนอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว หรือไม่ได้แยกบนล่างก็ย่อมได้ แอดมินก็จะลงให้นะคะ เลขดับนะคะ หรือว่าจะเป็นเลขปักหลักนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดมินได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า ก่อนจากกันนะคะ แอดมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราแบบนี้ ชอบสูตรของเราแบบนี้ สูตรง่ายๆแบบนี้ สามารถกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วย เข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันเลย สำหรับวันนี้มินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านร่ำรวย โชคดีกันทุกๆคน อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ